ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาโชว์กันตีวอหน่อยนะครับเฮ้ย ฮะ อะไรวะ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหคนในแคนบอกมึงตีช้ามึงไม่ต้องเล่นแล้วนะจัดการให้ไป อยู่เฉยๆครับผม โอ้โหเก็บเรียบเลยนะครับเข้ามาทีมมันก็45ทีมเราก็45นะครับไม่แพ้กันเลยนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมเทคนิคการตีบ้านหลังแรกกันนะครับผมเขาอยู่ลำดับที่4นะครับเขาขึ้นมาตีบ้านหลังแรกก็ไปรับชมเลยครับว่าเขาเข้ายังไงและมีเทคนิคการตียังไง รับชมกันเลยนะครับ เขามากับจอมหักแขน4ตัวนะครับนอกนั้นเป็นอาหารปนๆกันไปนะครับเขาเอาควีนลงด้านซ้ายบนนะครับผม และเขาก็ลงจอมหักแขนทางด้านล่างขวานะครับผม ลงแยกกันอย่างนี้เลยนะครับแล้วตอนนี้กด skill คัมภีร์อมตะนะครับ ตอนนี้เครื่องจักรกำลังเรือเหาะลมนะครับกำลังเหาะเข้าไปตรงกลางเดี๋ยวโดนพายุทอร์นาโดหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่นะครับ จอมหักแขนก็เข้าไปแล้วนะครับ โคนออกมาแล้วครับตอนนี้คนยติมาแล้ว บาแตกเปล่า บาแตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ควีนตายนะครับควีนด้านบนตายแล้วนะครับ ตอนนี้คิงก็ กำแพงอีกแล้วนะครับคิงอยู่ด้านล่างครับตีกำแพงอยู่ จอมหักแขนของเราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ทำลายไป 55% 56 แล้วนะครับ หายไปเยอะเหมือนกันนะครับ จอมหักแขนเรายังไม่ตายสักตัวเลยนะครับใช่ไหม อ๋อไม่ใช่น้ำหมูป่าครับดูผิด จอมหักแขนของเราอยู่ด้านล่าง อยู่ด้านบนดิบนขวาไม่ใช่ด้านล่างนะครับตอนนี้วิ่งเข้าไปครับโจมตีป้อมนะครับ ตายชีวิตแรกตายหมดหรือยังก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจอมแขนไม่ได้ดูชุลมุนหมดเลย น่าจะยังไม่ตายสักตัวนะครับ ตอนนี้เหลือแต่สิ่งก่อสร้างเล็กๆน้อยๆนะครับนี่กด skill คิงไปเลยนะครับผม เป็นลูกบอลหนามแหลมนะครับ เตะตุ้มตุ้มตุ้มสิ่งก่อสร้างก็หายไปเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้ จอมแขนวิ่งลงด้านล่างนะครับอ๋อมันมีป้อมเพชรล่าอยู่ด้านล่างป้อมเนาะ โอเคครับ3ดาวแน่ๆครับกับเวลาอีก อันนี้เป็น replay ครับเวลาเขาน่าจะเหลือเยอะนะถ้าตามจริงอ่ะ น่าจะนาทีกว่าๆนั่นแหละ สุดยอดครับผม จากหลัง4ขึ้นมาตีหลัง1 3ดาวเลยนะครับ สุดยอดฝีมือครับผม เดี๋ยวไปชมคนที่2ตีกันนะครับว่าเขาใช้สูตรไหนอะไรยังไง หนึ่งในนั้นก็ต้องมีจอมหักแขนด้วยแหละครับผมเพราะตอนนี้จอมหักแขนมาแรงมากครับผม ใช้ตีนี่ขนาดโดน nerf เลยนะครับยังโหดเหมือนเดิมนะครับคำว่าโดน nerf nerf เยอะ nerf น้อยแค่นั้นแหละแต่ผมว่ามัน nerf มัน nerf ไป น้อยหนึ่งละมั้งไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแต่มันก็โหดเหมือนเดิมครับเล่นได้มันๆครับ มาครับมาชมคนที่2ตีครับอ้าวคนที่2มากับจอมาแขน5ตัวเลยนะครับก็เอานักล่าค่าหัวแล้วก็คนเหมืองนะครับผมมาด้วย เขาจะเล่นยังไงอ๋อเรื่องนี้มาครับ นี่นะครับอะไรนะ โรงทหาร นี่เขาใช้เครื่องจักรเป็นโรงทหารนะครับผม เอาควีนไอ้ควีนลงด้านบนนะครับลงแยกครับคนเมื่อกี้เลย ลมจอมหักแขนมานะครับ นี่เขามากับอะไรอ่ะไม่ใช่เยียวยาหรอ อันนี้เขาไม่ได้เอาคัมภีร์เยียวยามานะครับแต่เขาเพียงมาตามมา อ๋อเอามามายมณีเพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็ฮีโร่เขาไม่ได้เอาเจ๊มานะครับเอาเจ้าชายลูกกระจอกมาแทนนะครับผมเขาน่าจะเอามาแบบใช้ skill slow motion นะครับ ก็จะมี skill น้ำแข็งนะฮะ โอเคครับตอนนี้ทหารเขาเข้าไปจอมมาแขนอยู่ไหนเนี่ยผมมองไม่เห็นเลย อ๋ออยู่ตรงกลางตรงกลางโอ้โดนระเบิดตายไป1ตัวครับฟื้นมาไหม ฟื้นมาแล้วครับ1ตัว ใช้ชีวิตแรกไปแล้วนะครับ อีก2ตัวกำลังจะตายนั่นน่ะ ตายแล้วก็ต้องฟื้นมาใช่ไหม ตายเสร็จแต่ตัวนี้ฟื้นเปล่า นั่นไงก็ฟื้นมาอีกแล้วนะครับ เอ้ยมันโกงจริงๆนะไอ้จอมหมดแขนแล้วชอบว่ะ ชอบเล่นอ่ะมันสุดๆอ่ะ แต่เดี๋ยวก็อีกไม่กี่วันก็จะหมดอีเวนต์ละโอ้ยคิดถึงแย่เลย เมื่อก่อนเป็นไอ้ลาวาลูนนะครับลาวาลูนก็โหด สุดจัดเลยผมก็ชอบเล่น มาตอนนี้มาเจอจอมหักแขนอีกสุดไปอีกครับผม ตอนนี้เหลือ 3% เหลือ 2% ก็เรียบร้อยนะครับ โอ้โห นะผมไม่ได้ทำงานเลยนะครับ วอลรอบนี้เตียโบนัสอย่างเดียวครับ แขนบอกว่า มึงไม่ต้องเล่นละมึงไปนะมึงนอนดูเถอะ เดี๋ยวจัดการเองนะครับผมอัตรานี้ก็เสมอนะครับผมแคนก็จบไปแล้ว โอ้โหสุดๆกันจริงๆแต่ละคนโอเคครับหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ